One, two, three, hey!
ไม่ต้องจำเป็นแล้วอะเครียดเลยอะ ข้าว อ่ะแม่ข้าวผัดกิมจิ
กลิ่นหอมนะกูกินนมชมพูนมอยากกินกาแฟเฮ้ยแต่กูอยากกินนมนมชมพูอันนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่เขาขายดีนะคะไง มาที่ร้านขนมที่เรียกได้ว่าอร่อยมากอาร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าพีแค
คือมันค่อนข้างจางอยู่อะคือจริงๆเขาแนะนำว่าถ้าสมมติแช่ในตู้เย็นอะให้แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเอาไว้ในอุณหภูมิปกติให้แช่ไว้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมง ถ้าใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยกลิ่นมันเริ่มมาแล้ว แต่ว่ารสชาติมันยังจางอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราบดเมล็ดกาแฟกับอัตราส่วนน้ำน้อยเกินน้อยเกินไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่อร่อยดีนะเนี่ย นี่คือวิวจากห้อง สวยไม่ไหว ทำไมวันนี้ออกง่ายอะ นี่คือเมล็ดกาแฟที่ไม่ไหว ไม่ไหวน้องต้องออก ฮิ เขิน vlog จริงจริงๆเรากิน cold brew จนจะหมดขวดละ
ปลอดภัยไว้ก่อน มีชีวิตจะไม่ปลอดภัยนะคนคนปล่อย
ชึบ
อืม
เรารออะไรกันเหรอ เอาก่อนดีกว่าว่ารอดหรือเปล่า
รอด
อ่ะ
นี่ไง
try
มีแหละแต่ไม่รู้อะ
เขาเรียกว่ามียอนกุอ่า
โซเดียม
จริงเหรอ นี่อร่อยแบบ
ใช่มันจืดมาก
Happy birthday เขามาไม่กินข้าว อืม ได้นะ กินได้ <laughs> ไม่จืด
ค่ะคำแรกเราเจอไปแล้วอันกุ๊ก แทนสุดท้ายก็เหมือนกันคำสุดท้ายก็ อันนี้จะต้องจะต้องฝึกให้แม่นเลยนะคะการ
วันนี้นะคะเรามีถ่ายเป็น ถ่ายเสื้อลง ไอ จี นะคะ แล้วก็มีดูผ้ากับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมาหาที่บ้านนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เราไปถ่ายเสื้อมานะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ใน ไอ จี เรา <laughs> ก็อันนี้เป็น cold brew ที่เราการ เขาเรียกว่าอะไรอะหมักเหรอไม่รู้อะ ไว้มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแหละ ความเข้มอะมันเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยดูดิทุกคนเห็นปะเห็นสีปะ เออเราว่าอันนี้แหละใช้ได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันหมดขวดไปแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาหาที่บ้านนะคะ มาดูผ้า ระหว่างนี้นะคะเราก็จะ เลือกรูปนะคะ พื้นเลย
เออ อะไรอะ
อะไรอะ
วะ อืม ที่ไหนวะ
เมื่อกี้ไงข้างล่างอะที่เปิดไฟอยู่ ไม่เหมือนแฮะ
ไม่เหมือนอีกแล้ว ทุกที่เหมือน คาเฟ่ อืม ร้อยบาทต่อกิโล ยืดอะไรก็ทำได้ไม่ผิด มีของอีกแบรนด์
ถ่ายยังไงให้มันดูน่ากินวะ
ไม่มี ไม่เลย
มันน่ากินนะ อร่อยนะ นี่คือแซลมอนต้มซีอิ๊ว โอ้ยถอยจอดไม่ไหว เอ้ย ถอยออกไม่ไหว ถอยออกไม่ไหว อ้า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเอาเสื้อที่สั่งทำไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ต้องรอติดตามชม drop ที่สองของเรานะคะผม อุ้ยเพลงคุ้นมากเลย เราต้องเปิดเพลงมันๆไปนี่อุ้ยน่ารักจังเลย มันน่ารักมากเลย อันเล็กนี้เดียวเองเลย
สปอนเซอร์เหรอเธอไม่
สปอนเซอร์เหรอ
ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ต้องลงเลย
กลิ่นแป้งเด็กด้วย ขอดมได้ปะ
เออลองดมดิ
อุ้ย เปิดเพลง Queendom
กูบอกเลยนะ ถ้าเปิดตรงนี้ด้วยก็คือแดดร้อนไม่ไหวนะกูบอกเลย
ปวดสมองเลย
สมองเลยมาทุกด้านจริง
ใจใจก่อนนาฬิกาสวีกันนี่เธอเธอนาฬิกากาชา
ๆอดีตไม่เคยจะแก้แต่
ทำไงวะลืม
มันต้องเป็นแบบนี้ว่า
เออ อ้าว You're the only one treasure I do not that นะที่ฉันแก เรากำลังไปไหนกันคะ เรากำลังไปร้านสกรีนเสื้อกันนะคะ
ใช่แล้ว เลยเลย
เดี๋ยว อันยอง
เออกล้องสวย
น่าจะดีกว่า เราเราจะซักผ้านะคะ
เมนี่ เยอะเกิน ไป กูยังกลัวเลยมึงรู้ไหม
อุปกรณ์สำคัญนะคะ มามาหันมาดู YouTube เจ้า
อะไร
วันนี้นะคะมีแขกหนึ่งคน แขกคนที่สอง อันนั้นก็แขกทิพย์ <laughs> เออนิดนึง
อย่างหนังแม่งงงแล้วคือกูอยู่บ้านนี้แล้วมันเอาอะไรวะ
โอ้ยอันนี้น่ากลัวว่ะ เออนั่นเดี๋ยว
ไม่เอาขอร้องชุดนอนเกิน ไปถ่ายรูปให้ เอ อ
Save yourself, save your breath, I don't wanna hear it.
ก็ไม่ ย้อนนะ
Try my best to confess all the things I'm feeling. Way, way, way back when you loved me.
อันยง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีสิ่งที่จะต้องทำเยอะมาก มาก ก็ไม่เยอะหรอก แต่ว่าก็จะมา update ชีวิตเลยนะคะ ว่าว่าช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้ คือหลายคนอะ request มาให้เราอะ update ชีวิตใช่ไหมว่าช่วงนี้เราทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ คือช่วงนี้เรายังไม่ได้แบบมีงานเป็นงานที่เป็นแบบเหมือน routine ที่ต้องทำตลอดทั้งวันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแค่ YouTube เป็นหลักช่วงนี้ แล้วก็จะมีแบบถ่ายโพสต์ใน ไอ จี ลงบ้าง แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้เราก็กำลังเรียนภาษาเกาหลีต่ออยู่นะคะ ก็คือเหมือนตอนนี้ก็ยังทบทวนทบทวนอะไรอย่างนี้อยู่เนาะ แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือตอนนี้นะคะเราก็มี plan ที่จะทำเสื้อรุ่นใหม่นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของทางร้านนะคะ เป็นทั้งเสื้อยืดเสื้อ crop แล้วก็เป็น item พิเศษนะคะ อันนี้ยังไม่บอกนะคะ ให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะ อุดหนุนนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจทำมากมากซุ่มทำมา นานแล้วนะคะ แล้วก็คิดมานานแล้วจริงๆ ช่วงนี้นะคะ มีคนถามมาว่าเรายังกิน Esbelly อยู่ไหมนะคะ ก็คือเรายังกินเหมือนเดิม แล้วก็ การควบคุมน้ำหนักของเราอะในเวลาในช่วงที่แบบเราอยู่บ้านเราไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ย มันก็จะขยับเขยื้อนตัวน้อยทุกคนนึกออกปะ เราอะก็จะนั่งหน้าคอมเป็นหลักอยู่แล้ว อืม ปกติเลยเนาะ เพราะว่าเราก็จะต้องแบบตัดคลิปเรียนออนไลน์ ถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้เนาะ เราอะก็จะมีสูตรสามอย่างนะคะ ที่เราใช้ก็คืออย่างแรกก็คือเราจะคุมอาหารนิดนึงไม่เยอะมาก คือเราก็กินขนมด้วย หลักๆเลยนะ key หลักๆของเราคือการที่ตอนเย็นกินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง แต่ว่าในส่วนสองมื้อแรกอะกินอะไรก็ได้ แต่ว่ามื้อที่สามอะจะกินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง แล้วก็กินเป็นต้มกับยำแทนนะคะอืมหรือว่าถ้าผัดก็จะอาจจะเป็นผัดน้ำอืมหรือใส่น้ำมันที่แบบน้อยมากอะไรเงี้ยอืมส่วนอย่างที่สองนะคะของเราก็คือการที่เดินให้ได้ ห้าพันเก้าร้อย ต่อวัน คือเราอ่ะจะพยายามเดินขึ้นลงเดินขึ้นลงบ่อยๆ หรือว่าแบบเราอ่ะจะไปเดินตอนเย็นกับแม่ที่บนดาดฟ้านะคะ หรือว่าทำ activity เยอะๆในแต่ละวันในหนึ่งวันอะไรเงี้ย เช่นการที่แบบเมาท์มอยกับเพื่อน หรือแบบให้หาทำทำเช่นแบบทำขนมทำนู่นทำนี่ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเปื่อยๆนอนเอื่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ เราจะได้แบบขยับเขยื้อนร่างกายได้เยอะ ส่วนอย่างสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือการออกกำลังกาย ซึ่งเราทำอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาทิตย์ทุกคน การออกกำลังกายของเราอ่ะจะมีอยู่แค่สามอย่างก็คือการเล่นฮูลาฮูป อย่างที่สองคือเล่น abs ก็คือโคเอถิง challenge แล้วก็อย่างที่สามคือการวิ่งลู่นะคะ ซึ่งวิ่งลู่เราทำน้อยที่สุด อย่างที่มากที่สุดคือฮูลาฮูป เราอาจจะเล่นประมาณหนึ่ง หนึ่งครั้งถึงสองครั้งต่อสัปดาห์ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ส่วน abs เราจะเล่นแล้วแต่แบบวันเลย แบบขึ้นอยู่กับว่าวันนี้อยากเล่นนะ วิ่งก็เช่นกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ทำนะคะ อย่างที่ใน vlog เลย ก็คือ เพื่อนกว่าจะกลับก็ดึกแล้วทุกคน มันไม่มีเวลาแล้ว นึกออกไหม ถ้าสมมติว่าวันไหนเราแบบไม่ขับถ่าย ขับถ่ายไม่ดี หรือว่าแบบเริ่มแบบรู้สึกว่าเออมีพุงเยอะอะไรเงี้ย เหมือนมาจากการไม่ได้ขับถ่ายนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยก็คือ Esbelly นะคะ อันเนี้ยคือคนอะถามมาเยอะมากว่าเราอะกินอยู่ไหม คือเราก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่ากินทุกวันไหม เราอะขอยอมรับเลยว่าแบบเออเราอาจจะไม่ได้กินทุกวันนะคะ เพราะว่าบางทีก็ลืม บางทีก็อะไรอย่างงี้เนาะ เออเราก็จะกินเป็นแค่บางวันที่รู้สึกว่ากินเยอะ หรือว่าช่วงนี้แบบไม่ค่อยถ่าย ถ่ายไม่ดี ถ่ายไม่คล่อง ถ่ายไม่สะดวกนะคะ เพราะ Esbelly อ่ะเป็นดีท็อกซ์สมุนไพรที่แบบทำมาจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้แบบไม่เกิดสารตกค้างในร่างกายเลยนะคะ แล้วก็ขับของเสียออกจากลำไส้ทั้งหมดเลย ซึ่งจากที่เรากินมาสามเดือนนะได้แล้วมั้ง แบบก็อยู่กับ Esbelly มาตลอดนะคะ อันเนี้ยไม่ใช่ซองแรกนะ อันนี้เป็นซองที่แบบที่ห้าได้แล้วมั้ง คือเราอ่ะกินเดือนละประมาณเดือนละซองเนาะ แบบไม่ได้กินทุกวันไงนึกออกไหมทุกคน เออเราก็จะกินแบบวันเว้นวันหรือแบบสองวันทีอะไรเงี้ย แล้วแต่มันก็จะไม่ได้แบบบังคับตัวเองให้กินได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนึกออกปะ ซึ่งมันก็ดีมากๆนะคะ อันนี้ก็ช่วยขับของเสีย ตอนเช้าตื่นมาเราอะถ่ายสะดวกถ่ายคล่องมาก แล้วก็ไม่ปวดบิดไม่อะไรเลย พอไปนั่งใช่ไหม แล้วก็จะถ่ายได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดคือพุงยุบลงเยอะมาก ก็คือมาจากการขับถ่ายของเราที่มันดีขึ้นมากขึ้นนะคะ ปรับลำไส้ให้แบบขับถ่ายดีขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือช่วยได้ดีจริงๆนะ เรื่องการขับถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็ดีท็อกซ์สิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในร่างกายของเราออกมานะคะ ผลลัพธ์ของเราก็ถ้าสมมติไม่มีน้องก็คือ ถ่ายรูปไม่สวยนะ <laughs> นึกออกไหม อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยในการที่แบบช่วงไหนน้ำหนักขึ้นหรือว่าแบบถ่ายยากอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นดีท็อกซ์สมุนไพรที่ดีมากจริงๆนะคะ ทำมาจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีสารตกค้างแน่นอน มั่นใจมาก ทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ตาม ไอ จี แล้วก็ Facebook เลยนะคะ ชื่อว่า esbelly underscore thailand นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงนี้ ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ esbelly underscore thailand นะคะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นการ update ชีวิตเล็กๆน้อยๆของเราในช่วงนี้เนาะ ทุกคนก็คงจะเบื่อเหมือนกันใช่ไหม เราก็เบื่อเหมือนกัน เออ ล็อกดง Lockdown เอยอะไรเอยนะคะทุกคน ไม่ไหวแล้วไหม
Say you're better without me. You're depressed, always stressed, I don't wanna hear it.
ตอนนี้เราก็กำลังทำการตัดต่อคลิปอยู่นะคะ เพราะว่าดองคลิปไว้ประมาณสามวันแล้ว แล้วก็แล้วตอนเย็นตอนหกโมงนะคะ จะมีดูเอ่อแฟนมีตติ้ง Nct dream นะคะ ใน V Live อันนี้คือกล้องฟิล์มแบบใช้แล้วทิ้งนะทุกคน คือน่ารักไม่ไหว อยากเล่นมากเลย อยากถ่ายให้ครบ สามสิบหก รูปแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะ คือมันเป็นสีมิ้นท์อ่ะ เนี่ยค่ะ มันคือของร้านพิโค มีสีประมาณ ห้าหก สีให้เลือก ถ้าจำไม่ผิดนะ มีสีชมพู สีม่วงอะไรมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่แบบแค่ต่างกันที่ body นะคะ แล้วก็เก็บไว้ body เก็บไว้ ก็น่ารัก เข้ากับสีกางเกงปะดู True ทำอะไรอะ <laughs> จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ
อ่าต้องหมุนใช่
Some racks during sex got me in my feelings. Shame, shame on me for.
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอหกโมงเย็นเพื่อที่จะดูแฟนมีตติ้งน้องดรีมนะคะใน V Live เดี๋ยวจะไปดูไลฟ์น้องดรีมก่อนนะคะ
Damn, Zeus, you too cold, bruh. What you doing?
ตอนนี้เราสั่งขนมมานะคะเป็นของ
อืม
Entree
อืมไทยครับ
นี่เป็น Matcha terrine นะคะ แล้วก็มี Carrot loaf แล้วก็มี อันนี้เป็นคาเนเล่รสปกติ ว้าว
อ๋อ ใช่
เยี่ยมเลยค่ะ อร่อยไม่ไหว
จริงวะทำไงดีวะ มันฝึกทำแล้วเราเล่จัดว่าเด็ก โอ้ย
<gasps>
มีการชอบเย็นอยู่นะ
นั่นดิ เนื้ออร่อยอ่ะ
เปล่า
ทำไม
อร่อย
เราเกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไร
ไม่เราเกี่ยวอะไรกับหน้าเรา
ก็เหมือนอยู่นะ
ไม่อยากให้มาเลย
ขอโทษ
เอามา
สวัสดีครับคุณครูเออบอกแล้ว เออใช่ อิ่ม
นะครับผมอร่อยไม่ไหว ทุกคนแล้วเราก็กำลังจะทำ cold brew อีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> รอบนี้คิดว่าน่าจะเป๊ะ
อะไรวะ
Let's start เมล็ดกาแฟที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ไว้ของเอ่อ Coffee Factory yeah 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 เราต้องบดหยาบนะคะทุกคน เท่าไหร่
แปดเลยเหรอ
เราจะทำการบด
โอเค
เห็นไหมล่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะตักยังหก
เห็นไหมล่ะ แล้วก็ค่อยๆอย่างเงี้ย
เออ homemade
ละเมียด
ละเมียดบรรจงเพราะเธอผสมน้ำอีกเหรอ
ไม่ได้ผสม
เหรอ
มันมีน้ำแข็งอะ
อืม
อีกน้ำอีกเท่าไหร่นะสี่ร้อย
สี่ร้อย น้ำแปดร้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์เดินทางมาจนถึงวันศุกร์แล้ว เวลาผ่านไปเร็วมากแต่ ในแต่ละวันก็รู้สึกว่ามันช้างงไหม ย้อนแย้งไม่ไหว วันนี้เราตั้งใจว่าเราจะเคลียร์งานหลายๆอย่างนะคะ เนื่องจากว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาก็คือมีเพื่อนๆมามาไปไปมามาไปไปบ่อยมากช่วงนี้ก็ work from home กันไปก่อนเนาะ แล้วก็แบบตั้งใจเรียนออนไลน์กัน ซึ่งเออเราเข้าใจแล้วก็สู้ๆนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคน รวมถึงเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย เราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเราเนาะ แล้วก็ทำให้ แล้วเราก็ทำให้ทุกคนแบบมีความสุข made my day ได้นะคะ แบบอย่างน้อยดูเราก็อาจจะยิ้มได้บ้าง หรืออาจจะคลายเครียดได้บ้าง ไม่มากก็น้อย หรือเปล่า <laughs> เราอะชอบกินชาเขียวมากใช่แล้ว เราอะเห็นคนรีวิวชาเขียวร้านนี้เยอะมาก แล้วเราก็เลยสั่งตามมานะคะ ตอนนี้ Grab เพิ่งมาส่งข้างล่างนะคะ ไป อร่อยมากอะ
อืม
เป็นไง
เข้มข้น
อร่อยมาก
อืม
มีหนวดสีเขียวขึ้นด้วย
อร่อย
อร่อย
อืมเข้มมากเลย
อร่อยมาก
หมดแล้วว่ะ
ลิต้าจะเทโฮริชาเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากลอง อืม อร่อยมาก ดีอ่ะ ร้านนี้ชื่อว่าฮาคาระทีเฮาส์แนะนำมากๆนะคะ สายชาเขียวคืออร่อยมากจริงๆ แต่ว่าต้องรอรอบส่งเขาด้วยนะ เรากำลังจะมากรอง cold brew กันนะคะ แย่
นี่ต้องไปล้างกระดาษก่อนนะล้างก่อน
ล้างยังไง
เอาน้ำเปล่าเลยนะนี่คือน้ำร้อน มันมันมันไหลช้านะเว้ย แต่แต่
ใช่ไหม
แต่
มันนานขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เป็นลมได้ปะ
เขาจะเหมือนเอาผงผงกาแฟมาใส่ถุงไว้ก่อนเว้ยแล้วเวลามันจะ มันจะทำอ่ะมันน้ำมันจะแบบไม่ค่อยมีเศษเยอะหรอกว่ามันจะไหลเร็วกว่านี้หน่อย
Time lapse.